มาเล่นกันเลยนะคะ อันนี้นะคะ ท่ารวมลดต้นขานะคะ เพิ่มร่องขาคืออะไร คือเพิ่มนะคะ เราเดินขาไม่เบียดนะจ๊ะ พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ท่าแรกนะคะ นอนตะแคงตัวไปด้านข้าง เอาข้อศอกยันไว้เพื่อให้ทรงตัวนะคะ แล้วก็ยกขาขึ้นนะคะ นะงอก่อนแล้วก็ยกขึ้น เอาเท้าประกบกันไว้นะทุกคน ประกบกันไว้ ขึ้นและลงแบบนี้ ตอนขึ้นหายใจเข้า ตอนลงหายใจออก ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกัน ทำประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะคะ ขึ้นและลง ขึ้นและลงหายใจเข้าตอนขึ้น จังหวะลงหายใจออก และนิดนึงนะคะ ตรงนี้ จังหวะลงเราจะไม่เอาเข่าประกบหรือว่าชิดกันนะคะ เพราะฉะนั้น ค้างไว้นิดนึงนะคะ ตอนลงเห็นไหม ขึ้นหายใจเข้าและลงหายใจออกนะคะ ท่านี้นะคะ โดนในส่วนของต้นขาด้านข้างด้วยนะคะ แล้วก็โดนสะโพกไปในตัวนะจ๊ะทุกคน มันก็เป็นในส่วนของกล้ามเนื้อที่ช่วยนะคะ เราจะเล่นทั้งหมดซ้ายและขวานะคะ มาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็น ข้างขวา ขึ้นหายใจเข้าลงหายใจออกนะ เท้าต้องประกบกันไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ประกบเนี่ย มันจะทำให้การ ขยับนะคะ อาจจะทำให้ขาของเรานะคะ ทรงตัวอะไรอะไรนะ ทรงแบบว่าไม่ไม่แน่นอะ ก็คือ จังหวะขึ้นหายใจเข้านะคะ จังหวะลงหายใจออก ทำให้ถูกต้องนะคะ อ่า ผ่านไปค่ะ อันนี้เซตที่หนึ่ง เราจะทำด้วยกันประมาณสองเซตนะคะ เซตละ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะ ทำซ้ายและขวา นะคะ ซ้ายและขวา ขึ้นและลง ตอนขึ้นค้างไว้นิดนึง จังหวะลงลงให้เกือบสุดแต่ไม่สุดนะ ค้างไว้อย่าให้เข่าประกบโดนกัน แต่เท้าโดนกันได้นะ ขึ้นหายใจเข้าลงหายใจออกนะคะทุกคน ถ้าเราขมแมวท้องด้วยจะโดนหน้าท้องด้วยนะจ๊ะ อ่ะ ขึ้นและลงนะ อ่ะ โอเค มาอีกฝั่งนึง อันนี้คือท่าที่หนึ่งของเรานะคะ กำลังจะผ่านไป ประกบกันไว้นะคะ ขึ้นและลง ขึ้นและลง ค้างไว้นิดนึงนะคะ จังหวะขึ้น อันนี้ก็คือท่าที่หนึ่งของเรานะคะ วันนี้มีไม่กี่ท่านะคะ สี่ท่าเท่านั้นเองนะคะ อยากให้ทุกคนเล่นวนไปสามรอบนะคะ เล่นวิดีโอนี้จบรอบนึงแล้วขอวนอีกสักสองรอบนะ แล้วก็ ทุกคนค่ะ คุมอาหารนิดนึงนะคะ ทำวันละสามรอบ ทำทุกวันนะ สี่ถึงสี่วันถึงหนึ่งอาทิตย์ หรือว่าเจ็ดวันก็เริ่มเห็นผลแล้วนะจ๊ะ อันนี้เรื่องจริง ต่อมานะคะ เป็นท่า half squat หรือว่า squat ครึ่งหนึ่งนะคะ ทุกคน อ่ะ พร้อมนะ เราเอามือมาด้านหน้านะจ๊ะ นิดนึง แล้วก็ตอนจังหวะลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก สังเกตนิดนึงนะคะ ตรงบริเวณเข่า เราจะไม่เลยปลายเท้า นะคะ โอเค อันนี้คือผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำต่อเลยนะจ๊ะ มารอบที่สองทำด้านหน้าให้ดูนะ ลงหายใจเข้า สควอตครึ่งหนึ่งท่าเหล่านี้นะคะเหมาะมากสำหรับคนที่มีปัญหาหัวเข่านะ เพราะว่าเพราะอะไรมันจะช่วย save หัวเข่านะ มันไม่กระแทกหัวเข่ามากมายนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาหัวเข่าทำได้เลยนะ ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกนะคะ เขาเรียกว่า half squat แต่ว่าตอนลงนะคะ พยายามให้น้ำหนักลงไปที่ก้นมากที่สุดนะ นั่นแหละค่ะ เอียงหลังนิดนึง มาข้างหน้า ไม่ค่อมจนเกินไปแบบนี้ไม่เอานะคะ อ่ะ โอเค เริ่มเลย ไม่แอนจนเกินไปนะ ล็อกหลังไว้นิดนึงนะคะ ตอนลงมันจะทำให้โดนมากๆเลย ถ้าขาโอเค สุดท้าย เซตสุดท้าย ลงหายใจเข้า เห็นไหม ดูด้านข้างนะ หลังจะแอนไว้นิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่แอนเยอะมาก เอามือไปข้างหน้าเพื่อความ balance ลงหายใจเข้าและขึ้นหายใจออกนะคะ เข่าไม่เลยปลายเท้านะทุกคน half squat น้ำหนักลงไปที่ก้นนะ ตอนดึงก็คือใช้ก้นดันขึ้นมา ท่าที่สาม ท่าที่สามของเรานะคะ ก็อาจจะมีใช้กำแพงหรือว่าเป็นเก้าอี้นิดนึงนะคะ จับเพื่อการทรงตัวเชื่อว่าทุกคนนะคะ สามารถหาได้เนาะ เป็นการเหมือนว่าสไลด์ลันไปด้านหลังนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเก้าอี้ไม่มีผนังก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครทรงตัวไม่ดีใช้นิดนึงนะจ๊ะ เพราะเราจะงอลงไปเยอะอยู่ ท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเจ็บเข่ามีปัญหาหัวเข่าก็ไม่ต้องย่อลงไปเยอะเนาะ ย่อลงไปนิดนึงก็พอนะ แต่อันนี้คือคนไม่มีปัญหาเนาะ ก็เลยย่อลงไปเยอะนิดนึงค่ะ ข้างหนึ่งนะคะ ตอนลงหายใจเข้า สลับข้างหนึ่งหายใจออกนะคะ ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ หรือว่าถ้าชอบแล้วแชร์ไปให้เพื่อนๆ แชร์ไปให้คนในครอบครัวที่อยากจะลดกระชับต้นขาสร้างต้นขาด้านในกันเลยนะจ๊ะ โอเค เซตที่หนึ่งผ่านไป หายใจเข้าและออกพักสักครู่ค่ะ ฝากกดไลค์ช่องด้วยนะจ๊ะ พบกันได้ทุกวันพุธศุกร์อาทิตย์นะคะ เวลาสี่โมงตรง เราจะมาเจอกันที่นี่นะจ๊ะ มาท่าที่สอง เออเซตที่สองค่ะ ทำสิบห้าครั้งนะคะ อันนี้เพิ่มเลเวลเร็วขึ้นนิดนึงนะจ๊ะ ถ้าใครรู้สึกว่าไหว ไหวมากๆ ก็อย่างนี้เลย ทำเร็วๆก็ได้นะจ๊ะ ก็ทำเลย ไม่เป็นไร ข้างหนึ่งหายใจเข้า สลับลงข้างหนึ่งหายใจออก ทำให้ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะช่วยให้เรามีแรงในการออกกำลังกาย ถ้าเราหายใจผิดเนี่ย มันทำให้เราแรงแรงในการออกกำลังกายอาจจะน้อยลงนะคะ ไม่เชื่อลองดูเนาะ หายใจผิดเนี่ย มันจะทำให้ไม่มีแรงในการเล่น <laughs> นี่คือเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยากบอกทุกคน เยี่ยม ท่าที่สี่ค่ะ อันนี้ใช้อุปกรณ์นิดหน่อยนะคะ สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ แอท SexyFit ใจแอดนะคะ มุมซ้ายด้านล่างนี้เลย นะคะ แต่ว่าถามว่าไม่มีใช้ได้ไหม ก็ได้ ไม่มี ไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะ แต่ถ้าเกิดว่ามีอ่ะก็ดีกว่านะคะ มันจะทำให้เราเห็นผลมากขึ้น นะคะ เพราะมันมีแรงต้าน กล้ามเนื้อเราใช้แรงมากกว่าการที่ไม่ได้ใช้อุปกรณ์นั่นเองนะคะ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะจ๊ะ อ่ะ เอาวางไว้ที่บริเวณ เหนือหัว ตะตุ่มนะคะ ไม่ใช่หัวเข่า เหนือตะตุ่มนิดนึงนะคะ แล้วก็ เตะไปด้านหลัง อันนี้แนะนำให้โน้มตัวนิดนึงนะจ๊ะ แล้วก็หาเสาเก้าอี้ก็ได้ เนาะ ไปด้านหลัง เตะไปสูงๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะใช้ยางยืด ในส่วนของยางยืดแบบเบาที่สุดจะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ คอลเลกชันเราจะเป็นสีชมพู มีสามเลเวลนะคะ หนักเบา แล้วก็นะคะปานกลาง มาเดี๋ยวเรามาต่อเซตที่สองกันเลย เราทำสองข้างนะคะ ขาข้างซ้ายและขาข้างขวา เตะไปข้างหลังสูงๆ เอาให้สูงที่สุดเท่าที่เราทำได้ ตอนลงค้างไว้นิดนึงจะไม่ลงถึงพื้นนะคะ ลองสังเกตดูนะ ท่านี้นะคะก็ เตะไปนะคะ ได้สุดๆเลย ในส่วนของต้นขาด้านหลังนะคะ แล้วก็มีก้นด้วยนะ ใครที่อยากกระชับก้นท่านี้สุดยอดเลยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ หายใจเข้าและออก ท้ายสุดสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน อีกนิดหนึ่ง เตะข้างหนึ่งทำสิบห้าครั้ง ตอนขึ้นหายใจเข้า จังหวะลงหายใจออก นะคะ อธิบายนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำผิดเนี่ยมันจะไม่มีผลอะไรเลยนะคะ เสียเวลาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำถูกต้องปลอดภัยและเห็นผล ฝากทุกคนกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ วิดีโอมาปุ๊บเราจะได้มองไกลไปพร้อมๆกัน อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวค่ะ ขอทุกคนนะคะ หุ่นสวยสุขภาพดี และเอาไปทำตามสามรอบคุมอาหาร สี่ถึงเจ็ด วันเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี